และวันนี้เห็นเราสองคนใส่เสื้อยืดสวยๆแบบนี้ค่ะ
อ่ะ นี่แหละครับ
เพื่อมาประชาสัมพันธ์นะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ถึงการเคารพกฎหมายจราจรนั่นเองค่ะ เพราะว่าทุกวัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นวันที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้ว่าเราต้องเคารพต่อกฎหมายจราจรค่ะ
เขาเรียกเป็นวัน kick off ก็ได้แต่สำหรับความหมายของผมเองในการประชาสัมพันธ์อยากให้ท่านผู้ชมนั้นกระตุ้นเตือนอยากให้อยู่ในความว่าจิตสำนึกของทุกๆคน
อือหือ ใช่ค่ะ
หลายๆคนเขาอาจจะปรามาสแหละบอกว่าคนไทยพอเราอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเนี่ยพี่ดอมโทเรโต้เข้าสิง
ใช่แล้ว โอ้โห เหยียบอย่างเดียว
คือจากคนใจเย็นจะกลายเป็นคนใจร้อนขอใช้สติกันนิดนึงครับเราจะมีอยู่สองแง่ด้วยกันก็คือคนใช้รถใช้ถนนครับอยากประชาสัมพันธ์ให้ท่านนั้นช่วยกระตุกสักนิดนึงเวลาตอนขับรถดูหนทางดูคนเดินข้ามทางม้าลายดูคนที่เตรียมจะข้ามถนน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
หรืออยู่กลางถนนเนี่ยหรือเขากำลังจะข้ามใช้กระตุ้นเตือนสักนิดนึงอย่าเพิ่งใช้แต่ความเร็วนะครับสองสำหรับคนที่เดินสัญจรบนทางเท้าเช่นเดียวกันก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ดูซ้ายดูขวา
ดูซ้ายดูขวาใช่ไม่ใช่แบบว่ามองข้างเดียวคุณสังเกตไหมเคยจะมีนะฮะมองข้างเดียวเสร็จปุ๊บแล้วก็ข้ามเลย
ใช่ค่ะ รถมาอีกฝั่งหนึ่ง
เอาทางฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วที่บางทีที่เป็นเรื่องตลกสุดคือบางทีเป็นวันเวย์วันเวย์รถมาทางขวาแต่มองทางซ้ายเพื่ออะไร
นี่ คุณดูภาพอินเสิร์ตของเราโอ้โห
นี่แหละครับ
คุณดูธุรการดิฉันซะก่อนต้องให้เป็นนักแสดงให้ดิฉันคุณหน่อย
คุณหน่อยคุณหน่อยลงทุนมากเห็นไหมฮะ
<laughs>
ละลีละลางมองซ้ายมองขวาเช่นนี้เนี่ยเป็นอากัปกิริยาปกติของคนไทยแต่ปัญหาคือว่าสิ่งที่ผมอยากกระตุ้นเตือนคือผมอยากเห็นภาพว่ารถน่ะชะลอ
ค่ะ ใช่
เพื่อรอก่อนที่จะเข้าทางข้ามทางม้าลาย
อือฮึ
ทางฉุกเฉินเพราะนอกเหนือจากคนปกติอย่างเราแล้วจะมีคนที่ใช้กายอุปกรณ์
ค่ะ ใช
เขาไม่ได้รีบเขาไม่สามารถเขารีบแหละแต่
่ เขาไม่สามารถรีบได้เท่าเรา
รีบได้ไม่เท่าเรามีน้ำใจซึ่งกันและกันครับเมืองไทยจะสดใสมากขึ้นถ้าทุกคนน่ะเอื้อเฟื้อ
ใช่
ในทุกๆสถานที่ด้วยกันนะครับ
ค่ะเคารพกฎหมายแล้วมีน้ำใจให้กันและกันด้วยนะคะ ดูด้วยทุกคนรีบหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่เราต้องมีน้ำจิตน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันในการใช้รถใช้ถนนทุกคนจะได้เดินทางอย่างปลอดภัยนั่นเองด้วยรักและห่วงใยจาก เอ็น บี ที นะคะ